อันนี้สวัสดีกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับเกม Vector ภาคสองนะครับผมโอเคครับผมซึ่ง Vector ภาคสองนี่จะเป็นเกมไงผมก็ เออยังก็ลองมาเล่นกันดูก่อนนะครับผมอุ้ย อุ้ยอุ้ยเป็นเกมแนว free running นะครับ Vector นะครับผมซึ่งตัวผมเองก็เป็นเออคนที่ชอบ free running อยู่แล้วนั่นเองนะครับ อุ้ย นี่คือคือช่วงเล่นก่อนนะผมเพราะผมเออตอนนี้เพิ่งโหลดเสร็จนะครับผม เห็นมัน เพิ่งออกมานะครับก็เลย โหลดเล่นเลยนั่นเองฮะฮะ อุ้ยโอ้โหอย่าโดดอย่างไกล ขึ้นขึ้นเร็วเร็วเร็วไปครับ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 ผม โอ้โหเป็นไงครับวิ่งสุดกำลังชีวิตครับผม นี่ reverse wall ครับผมตอนนี้เราได้ท่า reverse wall แล้วนะครับผม โอเค ผ่านแล้วใช่ไหมโอเคครับผมตอนนี้เราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราเล่นด่านสองกันเลยนะครับ โอเคเราได้อะไรก็ไม่รู้นะช่างมันก่อนนะครับผมเรา หนึ่งร้อยแต้มนี่คืออะไรได้เกาะนะฮะเกาะทำอะไรก็ไม่รู้นะโอเคครับผมเรามาเล่นเลเวลสองกันเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราสักครู่หนึ่งนะเลเวลสองกำลังโหลดอยู่นั่นเองนะครับผม โอเคฮะ ซึ่งพวกเลเวลนี้จะเออค่อนข้างที่จะโหลดนานนะโอ้ตอนนี้เราอยู่ด่านสองแล้วครับผม มาเลยครับผม อือหือ เป็นเกมแนว free running ที่ผมค่อนข้างจะชอบนะผม ผมชอบฟรีอุ้ยอุ้ยมีอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ โอ้โห ตึงตึงอุ้ย เกาะพังแล้ว โอ้ไม่ สงสัยมันสร้างให้เราเกาะพังแน่เลยฮะเอ้ย ไม่ ปลดล็อกท่านะฮะ โอเคผมเรามาเล่นด่านสองกันเลยฮะ โอเค เราเล่นด่านสองกันนะครับผม รู้สึกว่าจะต้องเริ่มโอ้ นี่คืออะไรสักอย่างนะฮะ ไม่รู้นะครับผม run protocol check เรา นี่ run protocol check ดีกว่านะฮะ โอเคครับผมต้องมาเริ่มเล่นเลเวลหนึ่งใหม่เหรอ โอ้โหเกมนี้ ก็ โอเคโอเคโอเคเข้าใจมาเลเวลหนึ่งก็เลเวลหนึ่ง มาครับผม ตอนนี้เรามีอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อเลเวลหนึ่งแต่อยู่ subject สองนั่นเองนะฮะ อุ้ย อุ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยชนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไปครับ โดดครับ อุ้ย ตามพอฮะโอ้ยหัวกระแทกเสา เฮ้ยโอ้โหเกือบร่วงแล้วฮะ ไปครับ อืม โอ้ย เฮ้ยมันยากอะมันทำยังไงถึงผมจะผ่านอะมันไม่มีเนี่ยให้อ่ะ มันไม่มีให้วิ่งอ่ะ ตอนนี้เราใช้ no recruitment เลยนะฮะ มา เฮ้ยเขาบอกให้ complete ethical test นะครับผม อันนี้คืออะไรสักอย่าง โอเคเราจะ additional test กันไปก่อนนะผม โอเคแล้วก็จะมา additional test มา โอเคครับผมนี่ก็รอเลเวลหนึ่ง loading กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเกลียดมากเราต้องมาเริ่มใหม่นะฮะ เวกเตอร์สองนี่มันมาที่ไหนครับเนี่ย มาแล้วครับผม subject ที่สามนะครับตอนนี้ครับ อุ้ย เกมนี้เป็นเกมที่ออกสไตล์ยากๆหน่อยนะครับผม โอ้ไม่ทันนะฮะ เก็บวอลได้ไม่ทันนะครับผม อุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว อุ้ยถ้าผมไม่ทันนิด ล่วงไปแล้วนะนะ โอเคผมตอนนี้เนี่ยนะฮะโอเคเรียบร้อยด่านหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นิว โอเค ตอนนี้นะเราก็จะมาอยู่กับด่านสองนั่นเองนะครับ เราได้นี้ลงซื้อ โอเคซื้อเลยครับผม ตอนนี้เราได้อะไรสักอย่างนะโอเคเราไปเล่นเลเวลสองกันเลยนะผม มา เลเวลสอง loading ตอนนี้นะครับก็โหลดเลเวลสองอยู่นะครับผมก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมโอเคครับผม มาแล้วครับเลเวลสองครับผมโอ้โหมีชุดแล้วก็กางเกงนะฮะกางเกงรู้สึกจะได้ค่ามากกว่าชุดนะครับก็คือโดนได้สองครั้งนะครับผมอุ้ยโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไปต่อครับ เราจะโดนอะไรไล่ๆอยู่ก็ได้ครับ ผมชอบไอ้นี้ไม่ทันตลอดเลยอะ อุ้ย Oh my god that was exciting เอ้ย Oh my god Oh my goodness โอ้ทวิงเกิลเลยครับเรียบร้อยผ่านแล้วครับ ไม่ได้วอลอะไรเลยฮะ นะ ตอนนี้เรามาอยู่เลเวลสองที่ subject สองนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ปลดล็อกรางวัลพิเศษก็คือได้ size หนึ่งร้อยหนึ่งได้ห้าบวกบูทนะครับผมโอเคเรามาเล่นเลเวลสามกันเลยนะครับผม โอเค เกมนี้เป็นเกมแนว free running ที่สนุกนะครับผมก็ เล่นกันได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็รอสักครู่นะครับโหลดเลเวลสาม นั่นเองนะครับ เร็วเร็ว มาแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่กับเลเวลสามของเกม Vector สองนั่นเองนะครับผมโอเคครับผม โอ้ my god ผ่านไงอะดันน่ะ เฮ้ย โอ้ย ผ่านไงอะ มันเล่นด่านสามโอเคโอเคเอาใหม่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  ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับ คนอย่างเรานี่โลก้าเสมอครับ โอเคผมตอนนี้รอเลเวลสามโหลดสักครู่หนึ่งนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นมันทำไงนะถึงจะผ่านนะครับ หรือเราต้องสไลด์ สไลด์แล้วไม่จะผ่านไงอะ แต่ตอนนี้เรามี อุ้ย ตรงนี้ต้องเล่น free running ขั้นสุดยอดนะผม โอ้โห เวกเต้นี่เขาบอกเขา free running เก่งมากครับผม อืมอืม อืม อืม โอเคครับผมตอนนี้นะอุ้ย อุ้ย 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 โอ้ย ชนนิดหน่อยครับ อุ้ย อุ้ย โอเคครับผม เราได้จำออฟเซอร์นะอ่านและอ่านไม่ออกแล้ว โอเคครับผมกับดักพื้น ไปครับผม อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหเวกเตอร์นี่กระโดดหนักมากนะฮะ เรียบร้อยนะตอนนี้นะฮะ เราต้องวอลอีกเออสองอันถึงจะครบนะครับแต่ตอนนี้เราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะ แล้วก็ อะไรเนี่ย โอเคผมเราปลดล็อกอันใหม่เลยผม อ๋ออันนี้ต้องใช้หนึ่งอัน ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับผม กางเกงแล้วก็มีอยู่นิดหน่อยเองนะฮะ หมวกไม่มีแขนไม่มี มีแต่เสื้อกับกางเกงนะครับผมเสื้อกับรองเท้านะครับกางเกงไม่มีนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เราโหลดเลเวลสี่กันเลยวันนี้เราเล่นถึงเลเวลห้าแล้วก็จบนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็โอเคแล้วนะครับผม ครับ เราโหลดเลเวลสี่ก่อนนะครับ มาละ ไป อุ้ย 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 นี่จำออฟเบอร์เซนอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ผมมาช้าไปหรือว่าอะไรอ่ะ ก็เกมมันแหลกอ่ะ